สำหรับการมาขอใบรับรองแพทย์เพื่อลางานนะครับ อันนี้จริงๆเราเคยอัดคลิปบอกไปแล้วนะ สองสาม ครั้งแล้วนะครับว่าถ้าสมมติว่าป่วยเจ็บป่วยไม่สบาย แล้วจำเป็นจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์เพื่อลางาน ถ้าเราป่วยวันนี้เราก็ต้องไปพบแพทย์วันนี้นะครับ อาจจะไปในสถานพยาบาลไม่ว่าจะเป็นคลินิกนะครับรพสตนะครับ หรือโรงพยาบาลก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าวันนี้เรามีไข้มีไอมีเจ็บคอมีน้ำมูกมีเสมหะปวดท้องปวดหัวอะไรก็ว่ากันไป ปวดวันนี้ก็ไปวันนี้นะครับ คุณหมอนะก็จะได้ทำการตรวจร่างกายนะครับ แล้วก็ได้ลงไปใน ใบรับรองแพทย์ได้ว่าเราเนี่ยนายกิติพงษ์มาศสันนะมาทำการตรวจร่างกายจริงนะในวันที่หกธันวาอย่างนี้เป็นต้น ถ้าสมมติว่าเราป่วยวันนี้อีก สองสาม วันข้างหน้าไปหาคุณหมอ ถามว่าไปได้ไหมไปได้นะครับเขาตรวจให้ได้ แต่ใบรับรองแพทย์เราไม่สามารถออกให้ย้อนหลังได้ เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยเธอป่วยจริงหรือเปล่า เราไม่รู้นะ เอ ที เค เมื่อ ห้า วันที่แล้วคุณอาจจะตรวจแล้วมันขึ้น positive แต่วันนี้คุณตรวจแล้วคุณ negative แต่คุณอยากได้ใบรับรองแพทย์เพื่อไปลางานเมื่อ ห้า วันที่แล้วอย่างเงี้ย คุณมีรูปถ่ายนะ ทางโรงพยาบาลทางสถานพยาบาลเขาก็ไม่สามารถออกให้ได้ เพราะจะตรวจ แล้วก็ออกความคิดเห็นให้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยในวันนั้นน่ะจริงๆนะครับ ในทางการแพทย์นะเราจะไม่ออกใบรับรองแพทย์ในอนาคตล่วงหน้าหรือย้อนหลังไปนะใบรับรองแพทย์ส่วนมากถ้าสังเกตจะจะจะบอกว่ามีอายุประมาณหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยครับเพราะอะไรหลังจากหนึ่งเดือนนี้ไปแล้วเราไม่รู้ว่าชีวิตเธอจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นใครเจ็บไข้ได้ป่วยมานะครับป่วยอย่างเงี้ยไปโรงพยาบาลซะเถอะนะครับอย่ารู้สึกว่ามันจะเสียเวลาอยากนู่นอยากนี่เลยถ้าเรารักชีวิตเราจริงๆนะครับเราจะรู้สึกว่าการไปพบแพทย์การไปตรวจร่างกายนี่มันสำคัญมากๆนะครับอยากให้ทุกคนถ้าป่วยก็ไปหาหมอไปเอาใบรับรองแพทย์ในวันนั้นนะครับผมผมผมค่อนข้างเจอบ่อยเพราะว่าผมเนี่ยจะออกจะเดินออกไปเจอลูกค้าบ่อยอย่างเงี้ยครับจะบอกว่าขอใบรับรองแพทย์ลางานขอใบรับรองแพทย์ลาป่วยย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ค่อนข้างยาก นะครับยังไง ก็เหมือนที่แนะนำนั่นแหละป่วยวันไหนไม่สบายวันไหนก็ไปพบแพทย์วันนั้นเพื่อที่จะได้ออกใบรับรองแพทย์ให้ได้ว่าเอ้ยมาทำการตรวจร่างกายจริงในวันนี้อย่างเงี้ยครับจะได้ไม่เป็นปัญหาเราก็จะได้ไม่รู้ไม่รู้สึกเฟลนะแล้วถ้ามันไม่มีที่ไหนออกให้ได้เลยเราก็จะอาจจะต้องโดนโดนเจ้านายดุนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะใบรับรองแพทย์ย้อนหลังอ่ะไม่มีที่ไหนออกให้ นะครับไม่มีที่ไหนออกให้ยกเว้นแต่ปลอมแปลงเอกสารเองประมาณนั้นนะครับ